สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับอาจารย์รักษ์อีกครั้งหนึ่งนะคะกับคนดวงดีมีโชคในวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ค่ะว่าจะเป็นของท่านใดกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะนี่ก่อนเข้ารายการของคนดวงดีมีโชคเนี่ยนะคะอาจารย์รักษ์ก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกท่านช่วยแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์แล้วก็ช่วยกดหัวใจส่งมาให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะอาจารย์รักษ์จะได้มีกำลังใจนะคะในการที่จะคำนวณดวงชะตาของแต่ละคนนะคะว่าในแต่ละรอบเนี่ยใครจะเป็นคนดวงดีมีโชคบ้างเรามาดูกันนะคะว่าลำดับที่ 1 ของคนดวงดีมีโชคในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นของใครบ้างที่อาจารย์รักษ์จัดลำดับไว้เลยนะคะอาจารย์รักษ์ให้คนที่เกิดวันพุธเลยค่ะคนที่เกิดวันพุธเนี่ยได้มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหญ่เรียกว่าส้มหล่นบุญหล่นทับนะคะได้จับเงินก้อนโตได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันแล้วล่ะดวงเฮงดวงปังแบบนี้นะคะตรงเนี้ยบอกนิดนึงค่ะอย่ามัวแต่ให้บุญหล่นทับอย่างเดียวต้องทำบุญสุนทานเพิ่มนะคะโดยเฉพาะกับผู้มีพระคุณเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาให้ชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะญาติพี่น้องคนที่มีบุญคุณกับเราเนี่ยค่ะไปทำบุญร่วมกันแล้วบุญเราจะส่งผลให้เราได้เงินก้อนโตมากขึ้นพอมาถึงอันดับที่2นะของคนดวงดีมีโชคในครั้งนี้อาจารย์รักษ์ให้คนที่เกิดวันเสาร์เรียกว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่จะได้รับทรัพย์รับโชคได้เงินก้อนโตด้วยเช่นกันทีนี้คนที่เกิดวันเสาร์อะค่ะช่วงนี้ดวงมาแล้วเนาะถ้าเราเสริมดวงกันสักนิดหนึ่งค่ะว่าถ้ามีโอกาสอาจารย์รักษ์อยากให้เป็นเจ้าภาพนะคะงานบวชอุปสมบทหมู่นะจะเป็นของพระภิกษุสงฆ์สามเณรหรือแม่ชีก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสตรงนี้ให้หมั่นทำทานค่ะโดยเฉพาะกับคนที่เขายากจนที่เขาด้อยโอกาสพวกเนี้ยนะคะก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เสริมในเรื่องของการเงินได้ด้วยเช่นกันมันจะทำให้การเงินของเราดีขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้โชคลาภของเราเนี่ยปังมากขึ้นด้วยเช่นกันแล้วก็มาถึงลำดับ 3 ของคนดวงดีมีโชคนะคะตรงนี้อาจารย์รักษ์นะคะให้เป็นของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะเรียกว่าโชคลาภวิ่งเข้ามาหาเป็นดวงที่ได้รับทรัพย์รับโชคแล้วช่วงนี้นะคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยโชคลาภเนี่ยมันมีเข้ามานะคะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดคาดฝันด้วยเช่นกันทีนี้ถ้าเกิดดวงเราเนี่ยมันเฮงอยู่แล้วถูกไหมคะเราต้องการที่จะให้มันปังมากขึ้นตรงนี้คนที่เกิดวันศุกร์จะต้องทำบุญนะคะที่เกี่ยวข้องกับการชำระหนี้สงฆ์ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคค่าน้ำการบริจาคค่าไฟแล้วอย่าลืมนะต้องเติมตะเกียงเติมน้ำมันตะเกียงด้วยตรงนี้นะคะจะเป็นอีกหนทางหนึ่งค่ะที่จะทำให้ ดวงเราเนี่ยปังมากขึ้นได้รับเงินรับทองได้รับทรัพย์รับโชคได้เร็วขึ้นด้วยเช่นกัน คนเกิดวันศุกร์ระมัดระวังคำพูดคำจานะคะ ช่วงนี้ห้ามแช่งใครเป็นอันขาดนะคะ แช่งใครเมื่อไหร่ผลกรรมมันจะตามสะท้อนทำให้โชคลาภของเราเนี่ยค่ะหายไป เป็นไงคะก็อาจารย์รักษ์ก็ขอยินดีกับคนดวงดีมีโชคทั้ง 3 วันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันเสาร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ ก็เรียกว่าได้รับทรัพย์รับโชคกันละนะคะ ในงวดของ 1 กรกฎาคมนี้สำหรับคนอื่นเนี่ยที่อาจารย์รักษ์ไม่ได้พูดถึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมีโชคลาภไม่ได้นะ จิตใจที่ดีนะและคนที่หมั่นชอบหมั่นทำทานน่ะพวกนี้จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะบุญส่งเสริมให้เรามีเงินมีทองมีโชคมีลาภได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์รักษ์ถึงเน้นเสมอว่าอย่าลืมในเรื่องของการทำทาน อย่าลืมในเรื่องของการทำบุญนะคะ เอาละค่ะ ครั้งหน้ามาพบกันค่ะว่าคุณจะเป็นคนดวงดีมีโชคในครั้งต่อไปหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่ส่งหัวใจมาให้แล้วก็ที่ช่วยกันกดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ